สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมแคมเปญในงาน Motor Expo ที่แอนจัดให้ลูกค้านะคะกับเครื่องเสียง High End นะคะ ตัวนี้เป็นชุดเครื่องเสียง Infinity นั่นเองนะคะ เดี๋ยวแอนพาคุณผู้ชมมาชมอีกทีนึงละกันว่า เขาจะว้าวเขาจะดังเขาจะกระหึ่มเขาจะแบบว่าสุดยอดขนาดไหนนะคะ มาค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นแอนนี่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ชมรอบๆคันทั้งภายนอกและภายในไปก่อนนะคะว่ารถคันนี้นะคะ พี่เขาแต่งอะไรไปบ้างเริ่มต้นในส่วนของโลโก้ฝากระโปรงหน้า Xpander Cross นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะ และต่อมาระบบความปลอดภัยคือกล้องรอบคันนะคะ จุดแรกจะอยู่ที่กระจังด้านหน้านะคะ จุดที่สองที่สามจะอยู่ที่กระจกมองข้างด้านซ้ายและขวานะคะ และจุดสุดท้ายจุดที่สี่นะคะ จะอยู่ตรงกรอบป้ายทะเบียนนะคะ ติดตั้งตรงจุดกล้องถอยหลังเดิมนั่นเองนะคะ และต่อมาชุดแต่งสเกิร์ต Sport Rider M นะคะ ทรงนี้เป็นทรง วี หนึ่ง นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะ ตัดแต่งด้วยคลิปสีฟ้าที่บ่งบอกของความเป็นไฮบริดนั่นเองค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะแอนนี่ขอเริ่มต้นในส่วนของคิ้วกันสาดทรงโมเกนนะคะ ตัวนี้หนาแข็งแรงทนทานอยู่ที่ สาม มิลนั่นเองนะคะ ฟิล์มฟิล์มเซรามิกนาโนนะคะ เป็นแบรนด์ Ultimate นะคะ ตัวนี้เป็นเซรามิกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ รับประกันอยู่ที่ สิบ ปีนะคะ เบ้าครอบมือเปิดแบบเต็มสีดำเงานั่นเองนะคะ และเรามาดูในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตทรง Sport Rider เอ็ม วี หนึ่ง ด้านข้างนะคะ เขาก็จะมีในส่วนของลูกเล่นและเป็นสีเทาตัดคลิปด้วยสีฟ้าบ่งบอกเหมือนเดิมว่าเป็นไฮบริดนะคะ มาเรามาชมในส่วนของบั้นท้ายของพี่เขากันต่อเลยละกันนะคะ เริ่มต้นในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตทรงของเขานะคะ ตัวนี้เป็นทรงท่อคู่เหลี่ยมนะคะที่มาพร้อมกับคลิปสีฟ้าเหมือนเดิม ตัวรถสีไหนตัวสเกิร์ตจะเป็นสีนั้นนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด สอง จุดนะคะ จะอยู่ตรงด้านซ้ายและด้านขวานั่นเองนะคะ ไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนเป็นแบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อย กล้องรอบคันจุดสุดท้ายจุดที่สี่นั่นเองนะคะ มาค่ะในส่วนของภายในนะคะ ในส่วนของภายในกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังนะคะ ติดให้นะ และที่พิเศษไปกว่านั้น อัปเกรดในส่วนของไฟส่องสัมภาระด้านท้าย สามารถกดเปิดหรือปิดได้นะคะ ตัวนี้จะมีในส่วนของสวิตช์ให้นะคะ ในส่วนของพรม ห้า ดี พรม ห้า ดี ปูให้ทั่วทั้งคันนะคะ อันนี้แอนนี่มีให้เลือกนะว่าอยากได้เป็นสีไหนนะคะ อย่างเจ้าของรถคันนี้เขาเลือกเป็นสีดำได้ดำนะคะ ก็ทำให้รถของเราดูสวยดูหรูเหมือนกันนะคะ ถาดท้ายนะคะให้นะคะ นี่ให้ดูเลยว่าปูให้ทั่วทั้งคันจริงๆนะคะ แค่นี้ยังไม่พอเดี๋ยวตามแอนนี่ไปชมในส่วนของภายในกันต่อเลยค่ะ ดูในส่วนของภายในห้องโดยสารแถวที่สองนั่นเองนะคะ เริ่มต้นในส่วนของสครับเพจแบบสองชั้นนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อทรายเนื้อระยิบระยับนะคะ ที่มาพร้อมกับโลโก้ Xpander Cross ที่เป็นสีฟ้านั่นเองนะคะที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะแอนนี่ได้ทำการอัปเกรดลำโพงคู่หลังแบบแกนร่วมนะคะ ขนาด หก นิ้วให้กับพี่เขาด้วยนั่นเองนะคะนี่คือระบบ Blind Spot นะคะ ตัวนี้เป็นระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตานะคะ ตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าประเทศไทยเราตอนนี้นะคะ พี่แมงกะไซ <laughs> พี่แมงกะไซเยอะมากนะคะ ตัวนี้สามารถแจ้งเตือนเราได้นะคะ ถ้าต่อเมื่อในกรณีที่เราขับรถตรงนะคะ พี่เขาก็จะกระพริบเป็นในส่วนของสีส้มนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เราเปิดไฟเลี้ยวจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาและมีรถ ผ่านเข้ามาอย่างเงี้ยเขาจะแจ้งเตือนเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ มาค่ะในส่วนของลำโพงคู่หน้านะคะแอนนี่ก็จัดให้เป็นลำโพงคู่หน้าแบบแยกชิ้น Infinity นั่นเองนะคะ ตัวนี้อัปเกรดเสียงให้ใหม่นะคะ รับรองว่ากระหึ่มถูกใจแน่นอนจ้า นี่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมในส่วนของด้านหน้ากันต่อเลยแล้วกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะแอนนี่ขอเริ่มต้นในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะคะ ต่อมานี่คือจอหน้า Android ขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วนะคะ ซี พี ยู Snapdragon นั่นเองนะคะ มาค่ะแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมว่าการเซตระบบเครื่องเสียงเนี่ยทำยังไงนะคะอ่ะหน้าจอหลักๆของเขาก็จะประมาณนี้นะคะประกอบจะประกอบไปด้วยในส่วนของกล้องรอบคันนะคะ อันนี้ก็คือคุณผู้ชมน่าจะรู้แล้วแหละว่าหลักการทำงานของเขาเป็นยังไงนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูว่าตัวระบบเครื่องเสียงของเขาปรับจูนตรงไหนนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมไอคอนแอปพลิเคชันนะคะ โต๊ะปรับระดับตรงนี้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นการแสดงผลระบบ ดี ที เอส นั่นเองนะคะ เห็นไหมเอ่ย และสนามเสียงกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของการปรับจูนเนาะในส่วนของ เสียงของเขานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือตรงนี้จะปรับในส่วนของ ตั้งค่าปกติให้นะคะ ก็ถ้าสมมติว่าลูกค้าหรือพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ติดตั้งไปนะ อยากลองปรับอยากลองเล่นก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวแอนจะให้คุณผู้ชมนะคะ ฟังในส่วนของเสียงของพี่เขานะคะว่าเครื่องเสียงแบบ Infinity เนี่ยแบบ High End เนี่ยเสียงของพี่เขาจะดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามแอนนี่มาเลยจ้า เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ฟังเสียงความดังความกระหึ่มความทุ่มความเบสของเขาไปแล้ว แนะนำให้ใส่หูฟังนะถึงจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนนะคะ มาจากแค่ลำโพงคู่หน้าคู่หลังยังไม่พอนะคะแอนนี่ติดตั้งในส่วนของ bass box ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นของ ดี ที เอส นะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มพลังเสียงให้เขานะคะ ในส่วนของไฟสองเท้านะคะ เป็นไฟสองเท้าคู่หน้านะคะ อันนี้พี่เขาเลือกเป็นแบบสีฟ้า แอล อี ดี นะคะ เดี๋ยวตัวนี้จะปูพรมให้อีกนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะว่างเปล่านะจ๊ะคุณผู้ชม เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับโปรโมชั่นสายบันเทิงเอาใจสายครอบครัวที่ชอบแบบ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้ออะไรประมาณนี้นะคะแอนนี่จัดให้นะคะ อยากได้แบบไหนแอนนี่จัดให้บอกแล้วนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ พี่เขาก็ใช้เงินออกรถนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เน้นแต่งก็จัดให้แบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ อยากได้แบบไหนแจ้งเลย อยากใช้เงินออกรถน้อยอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน หรืออยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรืออยากได้ออปชั่นชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มเหมือนพี่คันนี้ก็สามารถแจ้งรายละเอียดแอนนี่ได้เลยนะคะ อ่ะโปรโมชั่น Motor Expo ยังไม่สิ้นสุดสำหรับเซลแอนนี่นะ รีบๆเข้ามาจองนะคะ จะได้มีรถเครื่องเสียง High End แบรนด์ Infinity แบบนี้นะคะ กลับไปเปิดที่บ้านนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเราฟังนะคะ ให้คุณยายสายบันเทิงเขาได้แบบ เด้อเดียงเดออะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ฝากเพจ Facebook นะคะมิตซูป้ายแดงโปรแรงๆ by เซลแอนนี่นะคะ และมิตซูสายไหม by เอกโปรแรงนะคะ ช่องทาง YouTube ก็เหมือนเดิมค่ะมิตซูสายไหม by เอกโปรแรงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ในช่อง YouTube นะคะอ้าลืมอีกหนึ่งอย่าง โอ้โห เห็นรถฉ่ำขนาดนี้ไม่พูดได้ไง ดูสิเกือบลืมคุณผู้ชม รถคันนี้นะคะ ลูกค้าเขาต้องการให้ลูกสาวอะตั้งชื่อว่าลูกสาวน้องดำนะคะ ของเขามีความฉ่ำความวาวสวยตลอดเวลานะคะ ด้วยการเคลือบแก้ว สาม เอ็ม นั่นเองนะคะ เดี๋ยวแอนนี่จะทำรูป slow หรือวิดีโอให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่าความฉ่ำความวาว ความสวยของพี่เขาเนี่ยอยู่ระดับไหนนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้แบบไหนยกหูขึ้นมานะคะ หรือจะ add ไลน์มาสอบถามแอนนี่ได้นะคะ พร้อมให้บริการ ฝากแอนนี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ